ในปัจจุบันตะวันออกกลางคือสถานที่ที่ชาติมหาอำนาจพยายามที่จะเข้าไปขยายอิทธิพลทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ รัสเซียพยายามหาความร่วมมือด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศกับชาติในตะวันออกกลาง และพยายามขายอาวุธให้กับชาติในตะวันออกกลางหลายครั้ง แต่ความพยายามของรัสเซียก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากกฎหมายคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาทำให้ความร่วมมือระหว่างรัสเซียกับชาติในตะวันออกกลางเกิดขึ้นได้ยาก และกฎหมายดังกล่าวยังส่งผลทำให้อาวุธของรัสเซียได้รับความนิยมน้อยลงอีกด้วย ในขณะเดียวกัน ความขัดแย้งได้ก่อตัวขึ้นหลายแห่งทั่วโลก รวมถึงในตะวันออกกลาง และท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่ได้แสดงออกในความขัดแย้งหลายครั้ง ก็ทำให้ความร่วมมือและอาวุธของสหรัฐอเมริกาได้รับความนิยมจากชาติในตะวันออกกลางน้อยลงเช่นกัน ส่งผลทำให้อาวุธที่ผลิตจากยุโรปได้รับความนิยมมากขึ้น เช่น ประเทศที่นำเข้าอาวุธจากสหรัฐอเมริกามากที่สุดในโลกในช่วงระยะเวลาหลายปีก็คือ ประเทศซาอุดีอาระเบีย พวกเขาเริ่มปฏิเสธอาวุธที่สหรัฐอเมริกาเสนอให้ และแสดงความสนใจอาวุธที่ผลิตโดยชาติในยุโรปเป็นต้น และในขณะเดียวกัน ประเทศจีนก็พยายามขยายอิทธิพลเข้าสู่ตะวันออกกลาง และพยายามขายอาวุธของตนให้แก่ชาติในตะวันออกกลางเช่นกัน และมีแนวโน้มว่ามีความเป็นไปได้ที่อาวุธจากจีนจะได้รับความนิยมจากตะวันออกกลาง เนื่องจากกฎหมายของสหรัฐอเมริกาไม่ได้คว่ำบาตรชาติที่ซื้ออาวุธจากประเทศจีน และอาวุธจากประเทศจีนยังมีราคาที่ค่อนข้างถูกอีกด้วย ในงาน Dubai Airshow 2023 ที่จัดขึ้นในช่วงวันที่ 13-17 พฤศจิกายน ปี 2023 ซึ่งเป็นงานจัดแสดงเทคโนโลยีทางด้านการบินที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งของโลก ประเทศจีนได้ส่งอากาศยานหลายแบบเข้าร่วมงานดังกล่าว โดยการกระทำดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงให้นานาชาติเห็นถึงขีดความสามารถและความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี อีกทั้งการกระทำดังกล่าวยังเป็นความพยายามที่จะทำตลาดการค้าเครื่องบินรบในตะวันออกกลางอีกด้วย ซึ่งอากาศยานที่ประเทศจีนได้ส่งเข้าร่วมงานดังกล่าว และสามารถดึงดูดความสนใจจากผู้คนและสื่อได้มากพอสมควรมีอยู่หลายแบบ เช่น เครื่องบิน J-14 ประเทศจีนได้ส่งเครื่องบิน J-14 เข้าร่วมงาน Dubai Airshow 2023 มากถึง 7 ลำ ซึ่งเครื่องบิน J-14 เป็นเครื่องบินหลากหลายบทบาทยุคที่ 4.5 ขนาดกลางที่ทันสมัยที่สุดที่ประเทศจีนสามารถผลิตเองได้ในปัจจุบัน ทางการจีนรวมถึงสื่อจากจีน พยายามนำเสนอว่า J-14 เป็นเครื่องบินที่มีขีดความสามารถพอๆกับ F16 ของสหรัฐอเมริกา และ Dassault Rafale ของฝรั่งเศส ในปัจจุบันเครื่องบินรบตระกูล J-10 มีผู้ใช้งานน้อยมาก ซึ่งมีเพียงแค่ประเทศจีน และปากีสถานเท่านั้น ที่เป็นผู้ใช้งานเครื่องบินรบตระกูล J-10 ในปัจจุบัน และยังมีโดรนอีกรุ่นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นโดยประเทศจีนที่ทำให้ผู้คนในงานดังกล่าวให้ความสนใจอย่างมากนั่นก็คือ โดรนที่มีชื่อว่า FWH-3000 ซึ่งมันมีรูปร่างคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริการุ่น CH-47 Chinook สื่อที่นำภาพโดรนของประเทศจีนมาเผยแพร่จึงเรียกโดรน FWH-3000 ว่าไชนุก โดรนดังกล่าวมีน้ำหนัก 2.5 ตัน รองรับการบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 1 ตัน หรือสามารถบรรทุกทหารหรือผู้บาดเจ็บได้มากถึง 6 คน และนอกจากใช้ในการขนส่งลำเลียง กู้ภัย โดรนดังกล่าวยังสามารถใช้ในการลาดตระเวนและเฝ้าระวังภัยได้อีกด้วย โดยโดรนดังกล่าวสามารถบินได้ยาวนานถึง 5 ชั่วโมง หรือลาดตระเวนได้ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 50 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีข่าวว่าผู้ผลิตโดรนดังกล่าวกำลังพยายามเจรจากับบริษัทหนึ่งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อพัฒนาโดรนดังกล่าวร่วมกันสำหรับตลาดในตะวันออกกลาง นอกจากนั้นยังมีเครื่องบินขับไล่ที่ประเทศจีนและปากีสถานพัฒนาร่วมกัน ถูกส่งเข้าร่วมงานดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งเครื่องบินดังกล่าวก็คือเครื่องบิน JF-17 Block 3 รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งนี่คือการเปิดตัวครั้งแรกในระดับนานาชาติของเครื่องบิน JF-17 Block 3 JF-17 Block 3 เป็นเครื่องบินขั้นสูงสุดของเครื่องบินในตระกูล JF-17 มันถูกพัฒนาติดตั้งระบบการบินที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ระบบอาวุธได้รับการปรับปรุง และมีระบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินมีความคล่องตัวมากขึ้น และบินได้ไกลขึ้นมากกว่ารุ่นก่อน ปากีสถานพยายามทำตลาดเครื่องบินรุ่นนี้อย่างหนัก โดยหวังต่อกรกับเครื่องบินรบเครื่องยนต์เดียวทุกรุ่นในตลาดค้าเครื่องบินรบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน F16 จากสหรัฐอเมริกา FA50 จากเกาหลีใต้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องบิน Tejas จากอินเดีย